อ่าฮ่าฮ่าฮ่าเอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ
เย่
วันนี้เราก็มาเล่นปากัวตามคำขอนะครับ ซึ่งมันเป็นปากัวที่ผมสร้างเองนะครับ
เย่
โอเคนะครับ เริ่มเลยนะครับ
ฮู้
คลิปนี้เราขอแค่สามร้อยไลค์นะครับสามร้อยไลค์
เย่ ปลากัวที่มีกวางสร้างเองเนี่ยมันก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้ยากก็ได้นะ
โอ้โห ใช่
อาจจะง่ายๆก็เอง เอออะ โอเคผมจะไม่พูดเลยแล้วกัน
อือหือ
ถือว่าทุกคนไม่เห็นแล้วกัน
แมลงตกอ่ะ
โอ้ยมาทำไงได้อ่ะ
จะ save จะ save มาเลย
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ
แมลงตก
ปึ๊บ ปึ๊บ
ขึ้นเลย
ปึ๊บ
สวย
ปึ๊บนี่อ่ะ ไปเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ คุณคุณดูผมก่อนก็ได้ เออ คุณไปก่อน ไปก่อนเลย
ไซโคร
ผมรอดูดู
ไซโคร
ผมรอดูคุณอยู่ ถ้าคุณตกตอนสุดท้ายผมจะตลกคุณมาก
ไซโครนี่ เป็นไงผมโหดอยู่แล้วผมไม่ตกหรอกเอ้เย่
เอ๊ ผมไม่ตกง่ายๆหรอก
ปะ ปึ๊บโย
รอผมก่อนก็ได้นะ
โอเคมันเจอปัญ
อ้าวเริ่มใหม่ ไป
ลมกดย่อแฮะไม่ได้การ เพิ่งกดย่อเมื่อกี้มันตกเลยอ่ะ เวิบ ยืดยืดแน่ได้แล้ว
เย้ ได้แล้วเอาล่ะ
งั้นเราแข่งกันไหมล่ะ
มา เฮ้ย เดี๋ยวอย่าตีกันเซ่
งั้นเราแข่งกันไหมล่ะเอาไหม
แข่งกันเหรอ
ใช่เดี๋ยวเริ่มจากเริ่มจากตรงนี้เริ่มจากนี้
จะดีเหรอเจ้าของแมปมามาสู้กับลูกแมปอะ
ผมไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง มาเริ่มจากตรงนี้เลย มาแข่งกัน
เป็นนึงนะ ผมเอาผมเอาทางสลามอยู่แล้ว
ใคร
เออ เดี๋ยว
เอาอย่าเพิ่งไป
โอเค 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 โอเค
โอเคผมใครคิดว่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใคร
สาม ใครเดี๋ยว
ใครเชียร์ Ping pong กดหนึ่งใครเชียร์แรงกดสอง
หมายถึงคอมเมนต์นะ
ใช่
เอาอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ใครเชียร์แมลงกดไลค์ ใครเชียร์ผมกด subscribe โอเคนะครับ
สามสองหนึ่งไป
โอ้โห คุณกด
ไปทางนี้ดีกว่า ย่า เอ้ยมาว่ะมาว่ะ
เอ้ยเอ้ย
มาว่ะมาว่ะ
อ้า
เรียบร้อยเรียบร้อยผมจะได้แน่นอนเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำไมสูงจังอ่ะ โคตรสูงเลย
คุณอยู่ไหนแล้วประเด็นน่ะ
ฮ่าฮ่า อี เอาละ
อย่าบอกนะว่าคุณถึงด่านสุดท้ายแล้วอ่ะ
เอา เดี๋ยวนะมีสองกล่องให้เลือกว่ะ
คุณเลือกได้แค่กล่องเดียวนะว่าจะเอากล่องน้ำหรือ ไม่ หมายถึงว่า คือคุณ ถ้าคุณเปิดกล่องไหนแล้ว คุณก็จะต้องได้กล่องนั้น
จำจี
ขอให้คุณได้น้ำ
ปล่อยชุบไปดึงไปดึงปล่อยชุบปล่อยชุบสามสองหนึ่งโอเคเอากล่องเอากล่องนี้เอากล่องนี้
โอ้โห
ได้ Ender Pearl
หุยได้ยินได้โห
ฮ่าฮ่า เรียบร้อย แล้วทำยังไงอ่ะผมต้องโยนไปข้างล่างเหรอ
ใช่ โยนให้ลงตรงจุดที่ผม mark ไว้ โอ้โห ทุกคนผมไม่ได้ คุณไม่ลง คุณต้องขึ้นมาใหม่
เอาทำไมอ่ะ
เพราะว่าอ๋อคุณลงแล้วเหรอ
ใช่
โอเค คุณชนะ
เย้ เย้
เกิดไป
เย้ ฉันชนะแล้วได้อะไรอ่ะ
ทุกคนผมผมจะลองด่านนี้นะ
ได้อะไร ได้อะไรอ่ะ
ดู เอ้า ทำไมผมไม่กระโดด
ได้อะไรอ่ะ
ไม่ได้อะไร
อ้าว
<laughs> พาไปทำไม
ไม่ได้อะไรเหรอ
ไม่
อ้าว โอเคไม่เป็นไรครับผมก็สำหรับคลิปนี้ครับผม
เดี๋ยวอย่าพึ่ง
<laughs> เขายังโดดไม่เสร็จเลยจบคลิปซะแล้ว โอเคครับผมเขาตอนนี้
วิบ
ชั่ว ไม่เป็นไรผม
ของอยู่กับผมหมดเลย โอ้ย โอ้ย
เอ้ยห้ามโกงนะโอ้โหเจ้าของแบบจะโกงจะเองซะแล้ว
อะไรโกงอะไร ของมันตกมาหาผม
โอเค เร็วๆดีโอ้โหเร่งรีบช้าผมชนะแล้วนะ ช้า
เดี๋ยวแป๊บนึง กินไก่ก่อน เอากินไม่ได้ลืมไปมันเป็นโหมด adventure เกือบตาย
ดูผมไว้ นี่เป็นไง
<laughs> มันก็ตกเหมือนเดิม
เกือบตาย
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
ทำไมเข้าไม่ได้โอเคขึ้นได้แล้ว
เออคนผมกลัวผมกลัวตกอ่ะ
ขึ้นไปจุดสุดยอดเลย
กลัวตกกลัวตก
ทำไมคุณไม่ไปอีกทางนึงอ่ะ
ทางนั้นมัน มันมันทำยากอะ
ง่ายๆเองก็แค่โดดโดดโดดแล้วก็โดด
กลัว กลัวทุกคน ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจเพราะ
อะไรผมก็ต้องผมก็ผมตั้งใจตายเหรอผมไม่รู้เหรอ หัวเราะสะใจเลยนะเนี่ย อุตส่าห์ว่าตั้งใจตายเลยนะเนี่ย
ผมไปทางนี้ดีกว่าทุกคน ผมเกลียดทางนี้นะ
<laughs>
นั่นไงผมว่าแล้ว
โอ้โหโอเค
เกินไปครับทุกคน ต้องไปทางนี้อีกแล้วเกลียดทางนี้ คุณลองไปทางนั้นดู เฮ้ย ผ่านได้ไงวะ
อยู่แล้ว
อย่าเก๊ก อย่าเก๊ก โอเคนะครับ ก็เราขึ้นมาตรงนี้แล้วนะครับ แล้วเราก็จะ เอ็ม แอล จี นะครับ <laughs> ไม่มีใครรู้หรอกว่าผมจะ เอ็ม แอลจี
ถังน้ำโอเคถังน้ำ
ได้ไหม คุณแมลง เดี๋ยว คุณเอาถังน้ำผมไปเหรอ
ไม่ใช่
โอเค
มันก็อยู่ในกล่องไง
คุณแมลง คุณดูนะ เดี๋ยวผมจะ เอ็ม แอล จี ให้คุณดู ดูนะครับทุกคน ผมจะ เอ็ม แอล จี ลงไปนะครับ มาดูกันว่า
ดูผมดูผมดูคนหัวผมลงมาแล้วลงมาแล้วเยอะเอา
มันวาง มันวางน้ำตรงสลามไม่ได้ มันวางน้ำตรงสลามไม่ได้
แล้วจะทำครับ
คุณคุณดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยวออก เห็นไหม แต่มันวางน้ำตรงพื้นได้ เอา
มันวางไม่ได้มันเป็นโหมด adventure ไงโอ้มันเป็นโหมด adventure มันจะวางได้ยังไงโอเคมา
ออกมาสิ
ไป
ออกมาสิ
โอเคมาปิดคลิปมาดีกว่า
โอเคนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ
เอาคลิปนี้
ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
นะครับผมเป็นกำลังคือเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมจะมีกำลังใจในการทำคลิปแน่นอนนะครับผมอ่าช่วงนี้ก็ใกล้จะถึงสงกรานต์แล้วผมก็ขอให้น้องๆเล่นชีวิตเอ้ยไม่ใช่เล่นชีวิตดิเล่นสงกรานต์ให้สนุกนะครับผมและอะไรโอ้ยเนาะโอเคผมส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย
เดี๋ยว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 อ้ย่าเพิ่งเราจะยังไม่จบคลิปถ้ายังไม่มีใครตาย
เย
อันนี้
เอ้ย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 จบเอ้าเอ้า
ยังไม่จบ
ไม่จบ
อืออือ
ไม่จบจบแต่คงไม่จบแค่จบจบจบเออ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 
อือ ตาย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 ผมเนี่ยแหละจะตาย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 ผมเนี่ยแหละจะตาย
เออ
ในที่สุดโอเคนะครับ
ตาย โอเคผม
บ๊ายบายนะครับ
บ๊ายบายครับผมเย
เดี๋ยวพึ่งนะครับ
้
ก่อนที่คุณจะกดออกจากคลิปนี้นะครับก็ถ้ามีไลค์ครบห้าร้อยไลค์นะครับก็คุณแมลงต้องมาไลฟ์สดกับผมนะ
ไม่ผมไม่ไปผมไม่ไป
ตามใจท่านผู้ชมสิ
ผมไม่ไป
ถ้าห้าร้อยถ้าห้าร้อยไลค์นะครับ คุณแมลงต้องมาทำไลฟ์สดกับผมนะครับ
ไม่ไป บอกว่าไม่ไปก็คือไม่ไป
ไป ตามใจคุณผู้ชมหน่อยเซ
ผมกดออกเกมไปแล้วคุณทำอะไรไม่ได้